รอยยิ้มสร้างโลกให้สดใส มิตรภาพดีๆเกิดขึ้นได้ง่ายๆ วันนี้คุณยิ้มให้ใครหรือยัง ยิ้มนี้มั่นใจในยาสีฟันอะโทมี่
นี่คือยาสีฟัน ที่ทำจากสารสกัดโพรโพลิส สารธรรมชาติที่เหล่าผึ้งรวบรวมมาเพื่อเคลือบและปกป้องรังผึ้งพร้อมสารสกัดจากชาเขียว ที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระและดับกลิ่นปาก ได้เป็น Atomy Toothpaste กำจัดคราบพลัค ป้องกันการเกิดคราบหินปูน ป้องกันการเกิดฟันผุและกำจัดกลิ่นปาก ด้วยสารเคลือบของ Propolis ทำให้ฟันของคุณขาวและสุขภาพแข็งแรง ด้วย Atomy Toothpaste
สอบถามเพิ่มเติมติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ